แอนนา ฉลองยอดสุดปัง ปาร์ตี้ตัวแทน I crown me white and UTIARA ปังแบบฉุดไม่อยู่สำหรับแอนนาวรินทร Influencer ชื่อดังที่ผันตัวเองมาทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จและโด่งดัง ล่าสุดจัดงานปาร์ตี้ตัวแทน I crown me white and UTIARA โดยมีตัวแทนกว่า สามร้อย ชีวิต ล่องเรือหรู กลางแม่น้ำเจ้าพระยาไอคอนสยาม พร้อมอัดแน่นจัดเต็มโปรโมชั่น ส่งต่อความสุขก่อนส่งท้ายปี
ก็ดีใจค่ะวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จหลังจากที่ทำแบรนด์มาตั้งแต่โปรตีนเนาะพี่ๆนักข่าวก็มาจนวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วตัวแทนหลายร้อยมากวันนี้มากับแบบห้าร้อยคนอ่ะโอ้
จริงๆมันเหมือนการลบข้อคอรหาเลยไหมคะเขาบอกว่าพอแอนนาทำครีมแล้วแบบเฮ้ยตอนแรกใครจะซื้อไหมแต่ปรากฏว่า feedback ดีเกินคาดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนจ้างดารารีวิวดาราหลายคนปฏิเสธนะแล้วใส่หน้าแล้วมีการมาเชิดใส่ด้วยนะ
ไม่ดารางงว่าบอกครีมง่ามขาคืออะไร
มีดาราคนหนึ่ง กูขอพูดกูขอพูดตรงนี้นิดนึง
อ่ะพูดพูดพูด
อ่าอ่า
มีดาราท่านหนึ่งบอกว่าปกติพี่รับเฉพาะงานเพื่อนนะคะ
เออ
แล้วกูก็งงว่ากูไม่ใช่เพื่อนหรอ
เออ
แรงมากเออ
พี่แอนนาพี่แอนนารู้สึกไงบ้างกับครีมครีมง่ามขาที่พี่แอนนาออกมาในช่วงแรกอะบางคนเขามองพี่แอนนา retouch
คือเราจะบอกยังไงดีอะว่าเรื่องง่ามขาเราอะ
อืม
เราเปิดผ่าน Facebook จน Facebook บล็อกแล้วนะ
ตอนนี้เฟซบุ๊กบล็อกแล้ว
ยังจะคิดว่าเรารีทัชอีกเหรอ
อ่า
คือเราเหลือแต่เปิดให้ดูระหว่างกลางแล้วนะ
เออ
เราเปิดหมดเราพูดเลยว่าอะไรที่เราเปิดเราได้เงินเราเปิดหมดเพราะที่ผ่านมาเราก็เปิดเราได้เงินมาตลอด
วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณตัวแทนที่เขาแบบอยู่กับเรา
เออ
แล้วก็ พอมีแบรนด์ใหม่ๆ แล้วเขาก็ยังอยู่กับเราอะไรอย่างงี้
ใช่ก็ขอบคุณเมย่าด้วยที่เมย่าไม่เคยมาหาเลยแต่เมย่าก็มาในวันนี้ สุดพี่ณวัฒน์ทักมาบอกว่ามีซีรีส์ให้เล่นออกเกือบทุกตอน เราเลยรับเองเลยเดี๋ยวโกพุดเดิ้ลคุย